มีน้องที่ออฟฟิศเดินมา พี่หนูว่าโทรไปหาสรรพากรแล้วสรรพากรให้คำปรึกษามา ไม่เหมือนกันเลยโทรไปหาคนที่หนึ่งก็ให้คำแนะนำแบบนี้ โทรไปหาคนที่สองใหม่เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ชัวร์ยังไม่เคลียร์ก็กลายเป็นว่าให้คำปรึกษาอีกแบบทีนี้เอาไงดีก็เลยบอกน้องว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราโทรไปหาอีกสายหนึ่งเป็นคนที่3ซึ่งคนที่3เนี่ยเขาจะต้องเป็นเครื่องชี้วัดแน่เลยว่าคนที่1หรือคนที่2เนี่ยตอบเราได้ถูกต้องใช่ไหมคะโอเคน้องเขาก็ไปโทรหาคนที่3ปรากฏว่าคนที่3ตอบอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนทั้งคนที่1และคนที่2ก็กลายเป็นว่า3คนก็3แบบนักบัญชีส่วนใหญ่จะเจอเหตุการณ์นี้เวลาโทรเข้าไป call center สรรพากรอันนี้นะถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วมีบ่อยด้วยให้ไปหาสรรพากรพื้นที่ที่ตัวเองอยู่เลยอยู่ตรงไหนให้ไปพื้นที่ตรงนั้นไปหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สรรพากรน่ารักทุกคนไปให้คำปรึกษาไปขอคำปรึกษาจากเขารับรองเขาให้คำปรึกษาแน่นอนแล้วก็ให้เขาระบุด้วยว่าช่วยเซ็นรับรองนิดนึงนะคะว่าพี่เนี่ยให้คำปรึกษาหนูไว้ซึ่งเขาจะเอ๊ะละเอ๊ะแล้วเดี๋ยวเขาจะไปถามเพื่อนพรรคพวกแถวนั้นหาคำตอบที่ดีที่สุดมาให้น้องลองทำดูนะคะ